สวัสดีค่ะ ต้อนรับท่านผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการซุปตาในดวงใจค่ะ อยู่กับดิฉันดวงใจสะอาดจิตค่ะ ซุปตาของเราในวันนี้ เธอเป็นนักแสดงสาวมากความสามารถค่ะ ที่ผ่านมาเธออยู่วงการมาอย่างยาวนานค่ะ มีผลงานออกมาให้เราได้ชมกันมากมายล้วนแล้วแต่มีรางวัลการันตีทั้งนั้นเลยนะคะ วันนี้เธอผันตัวเองค่ะ หันมาเป็นผู้จัดละครครั้งแรกเรื่องแรกในชีวิต ส่วนเรื่องราวจะเป็นอย่างไรจะสนุกสนานแค่ไหน วันนี้มีคำตอบแน่นอนค่ะ เธอไม่ได้มาคนเดียวค่ะท่านผู้ชม เธอพานางเอกของเธอมาด้วย สาวคนนี้เป็นดาวรุ่งพุ่งแรงทีเดียวค่ะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับเธอให้มากยิ่งขึ้นนะคะ ขอต้อนรับคุณแอนทองประสมและน้อง Kimberley ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างกับการเป็นผู้จัดครั้งแรกปัญญาชนก้นครัว
ค่ะ เรื่องแรก ก็สนุกดีค่ะ ก็ได้ประสบการณ์เยอะก็คือหนึ่งหนึ่งมันคือมันคึกอยู่แล้ว เราก็ได้ทำอะไรใหม่ๆสองอาจจะแบบเออต้องมันแก้ปัญหาเยอะนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้เรียนรู้ไปสนุกดีค่ะ
อืม จริงๆแล้วก่อนหน้านี้แอนก็มีรายการ
ใช่ก่อนอันนี้ทำรายการมาเจ็ดปีแล้วค่ะทำ English on Tour ดาราการ์ตูนสนามเด็กเล่น
อยู่แล้ว อืม อืม
โอมเพียง
อืม
แล้วก็ซูเปอร์ฮีโร่หล่อช่วยได้
โหเยอะแยะมากมายเลยค่ะท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ สุขศึกษาอะไรเงี้ยก็ทำไปเรื่อยส่วนใหญ่แอนทำเป็นละเป็นรายการเกี่ยวกับครอบครัวและเด็กอะไรอย่างงี้มากกว่าแล้วก็มา
อืมก็มาเป็น
ผู้จัดละคร
ยาวเรื่องแรก
อย่า ใช่ค่ะ
หยิบเรื่องปัญญาชนก้นครัว
ใช่ค่ะ ที่ตัวเองเล่นไว้เมื่อยี่สิบ
เพราะอะไร
กว่าปีเอ้ยสิบปีที่แล้ว
นอกจากเหตุผลที่ว่าเราเคยแสดงเอาไว้ แล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างมากเมื่อในอดีต
คือจริงๆ เริ่มต้นเนี่ยแอนเลือกเรื่องว่าเอ๊ะเราจะเอาเรื่องอะไรสำหรับการเป็นผู้จัดเรื่องแรกหนึ่งเราต้องดูกำลังตัวเองด้วยว่าเฮ้ยเราแบบจะไปทำพีเรียดจะไปทำบู๊จะไปทำ
อืม
ซี จี เยอะๆ หรือจะไปทำแฟนตาซีอะไรเงี้ยมันก็กลัวว่าจะเป็นงานที่เรายังไม่ได้มีประสบการณ์มากพออะไรเงี้ยแอนก็เลยเอาละครที่เป็นโรแมนติกดูแล้วสบายใจก่อนดีกว่าอ่าทีนี้จะเป็นเรื่องอะไรก็มานั่งดูแล้วก็อ่านนิยายเยอะนะคะ
อืม อืม
ไปไปมาเราก็มานั่งคิดว่าเออเราเอาตัวเอาละครที่เราเคยเล่นแล้วรู้จักความคิดของตัวละครนั้นๆได้เป็นอย่างดีก่อนดีกว่าก็เลยลองพุ่งไปที่การรีเมคละครดูแล้วก็ไปเลือกเราก็เลยอะลองเอาปัญญาชนดูก่อนเพราะอยากให้คนดูแล้วรู้สึกสบายใจ
อืม อืม
บรรยากาศกองสบายๆสนุกสนุกสำหรับเรื่องแรกไม่อยากให้ทุกคนเครียดไปหมดผู้จัดก็ใหม่ทุกอย่างก็ใหม่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยเริ่มต้นที่ปัญญาชนบวกกับตัวละครในปัญญาชนในแต่ละตัวทุกคนจะมี character ที่ชัดเจนแล้วก็น่ารักเป็นคนที่ไม่มีสีเทาละครแอนจะไม่มีสีเทาเลยคือมีแต่ด้านด้านอะไรที่เป็นใสๆสะอาดสะอาดเป็นบวกอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยแบบเออเอางี้ดีกว่าเพราะว่าแค่
อืม ขาวไปใส่ใส่บวก
casting ให้ดีเอานักแสดงที่ดีๆมาเล่นที่เหลือบทแบบนี้เขาก็น่าจะจับให้มันอยู่หมัดได้เราก็เลยแบบอ่ะลองละครนี้ดูอะไรเงี้ยค่ะ
อืมหนึ่งในนั้นคือเป็นนางเอกบทเด่น
ค่ะ
เลือก Kimberley
เรื่องนี้บทนางเอกเด่นมากก็เลือก
ใช่
Kimberley ค่ะ
เพราะอะไร
ก็เอาเริ่มแรกอะคือชอบเขาเป็นการส่วนตัวก่อนที่เห็นว่าเด็กรุ่นใหม่ที่เขาเข้ามาอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็คือน้องสวยแล้วก็มีความ
อืม
โอ้โฮขอบคุณค่ะ
สามารถ จริงๆค่ะตรงนี้คือชอบชอบค่ะเขาสวยอะไรเงี้ยคือหน้ามองตอนที่เขาเล่นเป็นหมอน้ำอะไรเงี้ยเราก็เออเขาหน้ามองไปหมดเลยแล้วก็เออทำไงดีอยากได้คิมมาเล่นแต่ว่าคิมไม่เคยเล่นกระโดกกระเดกซ่าๆลุยๆอะไรเงี้ยก็
<laughs> น้องสวย น้องสวย ค่ะ อืม
ใช่ค่ะ
เลยแบบ เออลอง ลองเอาคิมมาเปลี่ยนดีกว่า ตอนแรกก็ไม่ค่อยแน่ใจเนอะว่าเฮ้ยคิมจะเรียบร้อยหรือเปล่าเพราะแอนไม่ได้เคยเจอเขาเป็นเรื่องเป็นราวไงไม่รู้
อืม อืมคือเห็นผ่านเขาผลงานตามหน้าจอทีวีแต่ไม่รู้จักเป็นส่วนตัวสักเท่าไหร่ค่ะ
ใช่ ใช่ อะไรเงี้ยแต่นี่เรื่องเรื่องปัญญาชนนางเอกมันต้องซนมากอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยมีคลิปวิดีโออันหนึ่งที่มีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อ Kimberley เหมือนกันเป็นฝรั่งเขาถ่ายตัวเองถ่ายคลิปแล้วก็เต้นเต้นฮิปฮอปโยโย่อะไรเงี้ยเรา
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็แบบเฮ้ย คิมทำแบบนี้ได้ไหมอ่ะก็เลยส่งคลิปเนี้ยไปให้เขาแล้วบอกคิมช่วยเต้นแบบนี้มาให้พี่ดูหน่อยเต้นเป็นตัวเองเลยพี่อยากรู้ว่าคิมซ่าเหมือนเด็กคนนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ อืมเป็นไงคะ
เขายอมไม่ยอมอิดออดอยู่พักนึง ไม่รู้ทำไมเราก็ทายแล้วสงสัยน้องต้องเรียบร้อยเออเขาอายดู
ก็อาย
อืม
เขาเรียบร้อยแน่
อืม
ปรากฏเขาก็ส่งคลิปกลับมาโอ้โหไม่แพ้กันแล้วก็โล่งแล้ว
อืมสู้ได้สู้ได้เลย
สู้ได้บอกพี่แอลไม่ต้องห่วงแล้วน้องซ่าพออะไรเงี้ยสำหรับเรื่องของเราอะไรเงี้ยค่ะก็เป็นจุดเริ่มต้นที่รู้สึกว่า
อืม
เลือกถูกคนละสำหรับ Kimberley ค่ะ
อืม อ่ะมาทาง Kimberley บ้างเป็นไงบ้างคิมได้มาร่วมงานกับพี่แอน
ค่ะ ค่ะอันดับแรกก็รู้สึกดีใจดีใจมากค่ะเพราะว่าพี่แอนเป็นไอดอลของหนูอยู่แล้วด้วยแล้วก็ได้
เป็นเพราะเล่นละครของเขาหรือเปล่าคิมเลยคิดว่าเป็นไอดอ่
<laughs> ไม
ล
ไม่ไม่ไม่จริงค่ะ
แบบจริง
นี่
ดู
จริงค่ะ
ค่ะอุ้มรัก
ก็เข้าข้างตัวเองค่ะ
คือตอนนั้นยังฟังภาษาไทยไม่ค่อยคล่องเลยแต่
ค่ะ
อืม
ว่าดูดู ละครไทยเรื่องแรกก็คือเรื่องอุ้มรักเนี่ยค่ะ
อ๋ออ่ะบอกชื่อเรื่องถูกอ่ะโอเค
ค่ะถูกถูกแสดงว่าถูกรู้
ใช่ค่ะ
เออ
จริง
โอ้ยแล้วก็มีสวรรค์เบียด
อุ้มรักอ่ะ อ่านะ
เออ
<laughs> ใช่ค่ะแล้วก็
อืม
ครูกุ๊ก
อ
อ่า
อืมอันนั้นก็ก็
ืม
สุดเสน่หา
ดูดูผลงานของพี่แอนมาตลอดเห็นว่าพี่แอนแบบเป็นคนที่แบบแสดงออกมาเป็นธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แล้วก็เป็นคนที่เก่งมาก
อืม อืม
เราก็คิดไว้ในใจแบบอยากเจอเขาสักวันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ได้เจอได้เจอพอมาเป็นนักแสดงช่องสาม
เจอทำงาน อืม
อืม
ก็ได้เจอบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ไม่คิดว่าพี่แอนจะแบบจะเลือกให้เรามาเป็นนางเอกของเรื่องแรกของเขาด้วยก็ดีใจ
อืม เอาจากจากที่เราคือได้เจอกันบ้างตามงานต่างๆกับการที่ต้องมาร่วมงานกันความรู้สึกแตกต่างเปลี่ยนไปหรือว่ายังไงยิ่งชื่นชอบพี่สาวคนนี้ไหม
ค่ะ
เสียความรู้สึกไหม
หรือหรือว่า
<laughs> ไม่ได้ชอบมากไปกว่าเดิม
<laughs> พี่กำลังจะถามเลยพี่ไม่กล้าถามอะแอน
เสียความรู้สึก
<laughs> รู้สึกไหมว่าแบบไม่น่ามาเล่นเลย
โอ้ยไม่ค่ะรู้สึกดีขึ้นทุกวันแล้วก็เหมือนสนิทกันมากขึ้นทุกวันคือมันจะ
เออ อืม
มันจะเกิดความผูกพันกันในกองด้วยนะคะพี่แอนกับ
ค่ะ
อืม
อยู่กันนาน
กับพี่แอลด้วยอะไรอย่างเงี้ยยิ่งตอนตอนปิดกล้องเนี่ยรู้สึกแบบ
คิดถึง
จบไปแล้วเหรอ
อืม
เหมือนเหมือนส่วนหนึ่งมันหายไปอะค่ะเพราะว่าเราอยู่ด้วยกันสี่วันเต็มทุกอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
อืม
ค่ะ
หลายเดือน
ประหนึ่งเหมือนเป็นคนในครอบครัวเดียวกัน
อืม ใช่ค่ะ
ค่ะ
ผูกพันสนิทสนมกัน
ค่ะ
ค่ะ
อ่าในเรื่องนี้น้องคิมต้องเล่นเป็นสองบุคลิกด้วยก็คือเราต้องปลอมตัวมาเป็นสาวใช้เอาเป็นยังไงบ้างมันยุ่งยากลำบากขนาดไหนคะ
อืม ก็ก็ยังเป็นตัวเอมิกาเนี่ยแหละค่ะแต่เพราะว่าเขาเป็นคนที่ซนอยู่แล้วด้วยแต่
อืม
ค่ะ
ว่าเป็นคนที่ เหมือนหลายมุมนะคะพี่แอน
หลายมุมใช่ค่ะ
<laughs> หลายมุมเหมือนกันต้องแบบโกหกแต่โกหกยังไงให้
เอาตัวรอดไปให้ได้อืม
คนใช่ค่ะอืมก็ต้องทำกันบ้านเยอะๆแล้ว
อืม
อืม
ก็ได้พี่แอนช่วยด้วย
ก็มีฉากที่ต้องโก๊ะโก๊ะเปิ่นเปิ่นเฉมเฉมเหมือนกัน
เยอะมาก
ปลอมตัวเยอะ
ปลอมตัวเยอะมากไม่ใช่แค่ตัวหนูนะคะแต่ว่าคนรอบๆตัว
ปลอมตัวเยอะค่ะ คนรอบๆก็โดนด้วย
เราต้องปลอมตัว
<laughs> ก็ปลอมตัวคือแบบว่าเปลี่ยนเรื่องเป็นเรื่องปลอมตัวได้ไหม
ปลอมตัวนะ <laughs> ชื่อเรื่องปลอมตัวไปเลยอะไร
ใช่
แล้วแล้วฉากไหนที่เรารู้สึกว่าโอ้โหต้องปลอมตัวหรือต้องเล่นเล่นยากหรือว่าแบบซับซ้อนบ้าง
อย่างเงี้ยค่ะ
จริงแล้วก็ทุกฉากอะค่ะ เพราะว่ามันเราไม่เคยเล่นแบบนี้แล้วมันก็พลิกบทเราเป็นอีกแบบหนึ่งด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ถือว่ายากทุกฉากสำหรับหนู
ค่ะ ฉากคนท้องก็ไม่นะก็ยากไหมฉากคนท้อง
แล้ว ก็ยากนะคะพี่แอน
เออที่ต้องเล่นละคร
อืมฉากคนท้องอ่ะ
เรื่องเล่นเป็นคนท้อง
ค่ะ อือฮะ
แล้วก็แต่ต้องเป็นแบบท้องแบบแหวนๆนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
แวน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 หน่อย
<laughs> ใช่ต้อง
เป็นคนท้องแว้น
<laughs> ค่ะ
ร้องไห้ด้วยต้องโกหกแล้วก็ต้องแบบแต่ต้องร้องไห้จริงๆนะคะ
ค่ะ
อืม
อืมต้องเล่นอย่างแบบมันหลายอารมณ์มาก
คือแอปร้องไห้คือจริงๆเราไม่ต้องร้องไห้แต่ในฉากนั้นคือเราต้องร้องไห้ออกมาแต่เรารู้สึกเราไม่ต้องร้องไห้
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เข้าใจไหมงง
คือ
<laughs>
ไหม
โกหก
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
ประมาณนั้น
คนดูต้องขำต้องดูแล้วยิ้มแต่คนนี้ต้องร้องจริงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ต้อง
อืมคือหลอก
อืม
หลอกให้คนทั้งนั้นเชื่ออะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม
ใช่
อ่ะมาถึงพระเอกของเรื่องกันบ้าง
ค่ะ
หมากปริญทำไมถึงเลือกหมากมาให้คู่กับคิมเบอรี่
คือ
อาจจะเป็นเพราะเขาเป็นเคยร่วมงานกันเป็นคู่ขวัญกันหรือเปล่าหรือยังไง
ค่ะ ตอนนั้นเขาไม่ได้คู่กันค่ะที่แอนเห็นอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เห็นจริงๆที่ปิ๊งหมากจริงๆอะในนิตยสารมาก่อน
อืมค่ะ อืม
อุ้ยหล่อจังเลยอะอะไรเงี้ยแล้วพอเขามาดูเขาเล่นละครก็เออเด็กคนนี้แบบมีความเป็นคนที่เฮี้ยวอยู่ในตัวมีความเป็นกบฏนิดๆเป็นผู้ชายผู้ชายแล้วก็มีความอบอุ่นด้วยแล้วก็เซนซิทีฟอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
เราก็เลยรู้สึกเออน่าจะมาเหมาะเหมาะที่จะมาเป็นเอ่อเลขาตั้มนะคะในเรื่องที่เป็นผู้ชายที่ทำงานจริงจังแต่ก็มีมุมที่กล้าฟัดกับนางเอกแบบไม่ไม่ลดลาวาศอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
จริงๆเรื่องเรื่องเรื่องปัญญาชนก้นครัวในนิยายจริงๆเนี่ยต้องเป็นปลัดตั้มต้องอายุมากกว่านางเอกทีนี้แอนก็ขออนุญาตทางอาจารย์ววินิจฉัยกุลนะคะบอกว่าอาจารย์แอนขออนุญาตขอขอเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตรงตัวละครในบทประพันธ์ได้ไหมว่าขอให้จากอาชีพปลัดเนี่ยขอเป็นเลขารัฐมนตรีเป็นผู้ช่วยของคุณลุงตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเรามองเป็นเป็นเป็นผู้ชายที่พ่อแม่กำลังส่งให้มาทางเล่นทางการเมืองอยากได้วัยแคสที่วัยใกล้ๆกันไม่อยากได้สูงกว่าท่านก็อนุญาตอะไรเงี้ยค่ะก็เลยมาเป็นเลขาตั้มแทนปลัดตั้มในเวอร์ชันเดิมๆอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ อืม อืมอืม อืม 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 อืมก็จะมีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงแตกต่าง
แตกต่างไปอะไรเงี้ย
แต่ก็ยังเค้าโครงบทประพันธ์เดิมไว้อย่างแน่นอน
ใช่เหตุการณ์เส้นเรื่องแกนเรื่องยังเหมือนเดิมแต่ระหว่างทาง situation ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปตามยุคตามเหตุการณ์อะไรเงี้ยค่ะ
อืมให้ดูทันสมัยมากขึ้นด้วยใช่ไหมแอน
ค่ะให้ดูเป็นสมัยนี้อะไรอย่างเงี้ยปัจจุบันมากขึ้นแล้วหมากก็เล่นน่ารักเล่นดีแล้วเขาก็ส่งคิมได้ได้ดีมากอะค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ต่างส่งซึ่งกันและกันใช่ไหมคิม
ค่ะ
ค่ะเพราะว่าด้วยความที่สนิทกันอยู่แล้วด้วยมั้งคะ
อืม
อืม
แล้วจะแบบจะเข้าขากันได้ยิ่งช่วงหลังๆนี่แบบ
ค่ะ
ก็สบายตัว
อยู่กันมานานก็
อยู่กันมานาน
<laughs> ใช่
สบายใช่ค่ะ
ค่ะ
กดดันไหมคะกับละครที่เคยทำพี่แอนเคยทำเอาไว้ดีมาก ประสบความสำเร็จมาก
<laughs>
แล้วมาครั้งนี้เป็นเวอร์ชั่นนี้
ค่ะ
ก็เนี่ยแหละค่ะก็ไม่เคยย้อนไปดูเพราะว่าพี่แอนจะบอกตลอดว่าว่าอย่าย้อนไปดูนะ <laughs> เดี๋ยวจะ
อย่าดูเลย อื ม
อืม
ติดภาพอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ดูแต่ว่าได้ยินแบบเนี้ยเยอะเหมือนกันว่าสนุกมาก
<laughs>
ค่ะ
<laughs> ที่พี่แอนเล่นเอาไว้อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็อย่างเดียวที่ทำได้ก็คือทำการบ้านให้ดีที่สุด
อืม
ค่ะ
ถ้ามองในแง่ดีเรามีต้นทุนไว้แล้วนะหมายถึงว่าคนแบบชื่นชอบบทประพันธ์ชื่นชอบละคร
ค่ะ
ที่เดิมที่ในอดีตดังมากๆ คนก็จะแบบอยากจะดูว่าเวอร์ชันนี้เป็นยังไง
ค่ะ
จะสนุกสนานแค่ไหน
ค่ะ
อืม
คือของแอนมันจะอย่างของเวอร์ชันแอนไม่ได้ดูเวอร์ชันพี่ลูกศรนะคะแอนดูเวอร์ชันที่ตัวเองเล่นอย่างเดียว
ค่ะ
แล้วก็ตอนนั้นมันจะเล่นเส้น comedy เยอะมากตลกขบขันแล้วก็ตัวลายล้อมก็จะเข้ามามีส่วนร่วมจนจนจบไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าในในในยุคของของเวอร์ชันแอนเนี่ยมันจะเป็นแอนจะตีความเป็นแบบก็มียังมีตรงนั้นอยู่แต่แอนมาสักครึ่งทางแอนก็เริ่มบิดไปเป็นโรแมนติกขึ้นอะไรอย่างเงี้ยให้มันมีความโรแมนติกขึ้นไม่ใช่แค่แบบขำอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นเหมือนคนละโทนมากกว่าเพราะฉะนั้นถ้าคนต้องการจะดูปัญญาชนแบบหูขำกิ้งให้เหมือนในอดีตเนี่ยมันจะไม่เหมือนแน่นอนเพราะว่ามันเป็นความตั้งใจที่แอนต้องการมาทางนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แต่รับรองว่าก็ขำเหมือนกัน
ก็ยิ้มดูแลยิ้มนะดูแลยิ้มยิ้มนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ดูแล้วมีความสุข
คิมนะ ใช่แล้วก็ก็จะขำชุกตัวตลกที่มาแบบมาในช่วงช่วงกลางๆถึงกลางเรื่องจนถึงเกือบปลายนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เพราะเรื่องหลังช่วงหลังมันจะเป็นเรื่องของของเขากับพระเอกละอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ในฐานะที่แอนเป็นผู้จัด
ค่ะ ค่ะ
คิมก็ผ่านผลงานมาไม่กี่เรื่อง เรามีโอกาสได้แนะนำหรือบอกการบอกบอกวิธีการเล่นหรือว่าการอยู่ในวงการหรือว่าอะไรแนะนำน้องคนนี้ยังไงบ้าง
ค่ะ คือคิมเขาโชคดีที่ว่าคิมก็อยู่กับค่ายอาจิมด้วยแอนว่าเรื่องของรายละเอียดการที่จะวางตัวในวงการคิมน่าจะได้รับความรู้ตรงนั้นมาเยอะแอนส่วนใหญ่เวลาแอนจะแนะนำอะไรคิมแอนจะเข้าเรื่องงานเฉพาะส่วนที่คิมรับผิดชอบในงานแอนมากกว่าคือยุ่งกันเฉพาะกับตัวละครนะคิมนะว่าเอ้ยพี่พี่พี่มีมุมมองแบบนี้นะคิมพี่มองตัวเอมิกาเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
บางทีพี่แอลเขาก็จะมาบอกแอนเหมือนกันว่าพี่แอลพุ่มกับอะค่ะก็บอกว่าเอ้ยยุคแอนกับยุคคิมมันต่างกันแล้ว
ค่ะ
วิธีคิดเด็กสมัยนี้เขาก็ act ออกมาอีกอย่างหนึ่งเขาไม่ไม่ act เหมือนแอนอะไรอย่างเงี้ยแอนก็จะบอกว่า
คนละแอค
คือประเด็นก็คือว่า acting แอนเชยไปแล้วนั่นเอง บอกอะไรอย่างเงี้ย
บางที
แอนบอกตายแล้ว
บางทีเราก็ต้องยอมรับ
เราก็ยอมรับแบบอ๋อค่ะค่ะค่ะสงสัยจะใช่อะไรเงี้ยก็เลยแบบแต่เราแต่เราไม่ได้ว่าจะไป
นะ
act ให้น้องดูนะเพียงแต่เรามองว่าเฮ้ยใส่ความมี energy เข้าไปอีกได้ป่ะคิมแบบมันลุกลี้ลุกลนมันแบบโหยไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยคือ
อืม
อืมอืม
beat ของเรื่องอะมันไปมันเป็นเพราะคิมคิมเป็นคนพาเรื่องนี้ไปถ้าคิมเดินช้าคนดูก็จะเดินไปอย่างช้าๆถ้าคิมเดินเร็วคนเขาก็จะเร็วไปด้วยอะไรเงี้ยทุกอย่างคุณเป็นตัวกำหนดละครเรื่องนี้ไอ้ไปกดดันเขาน้องก็น่าเสียเหรอคะเหมือนแบบ
อืม
<laughs> หนูต้องขึ้นต้องขึ้นพึ่งขึ้นต้องขึ้นอยู่กับหนู
หนูต้องลุกลี้ลุกลนกว่านี้หนูต้อง
ใช
เออ
แบบดูแบบว่า
่
alert กว่านี้หรือเปล่า
ใช่ ใช่อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ตกใจ
เขาก็ช่วงแรกตกใจป่ะเหมือนนิดนึงอืม
ก็ตกใจเพราะว่ามันเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์คือตัวเอมิกาล้วนเลยค่ะทั้งเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
คือเขา ไม่มีฉากไหนไม่มีเขาอะน้อยมากค่ะ
โอ้ตายแล้ว
อืม
คือถ้าวันหนึ่งไม่มี Kimberley นี่ไม่รู้จะถ่ายอะไร
ถ่ายไม่ได้ค่ะกองกองไปออกกองไม่ได้
ไม่ได้ ถ้าบอกว่าขอไปทำธุระหรืออะไรอย่างนี้กองแบบว่า
ก็ต้องหยุด
ไม่ได้
ไม่จะทำอะไรเลย
ใช่ค่ะค่ะ
อาจได้อะไรจากพี่แอนบ้าง
ก็เนี่ยแหละค่ะได้ทั้งพี่แอนแล้วก็พี่แอลด้วย
พี่แอลส่วนใหญ่เขาได้จากพี่แอลเพราะพี่แอลไป
พี่แอ้วคือผู้กำกับ
โดยตรงคือผู้กำกับแล้วค่ะ
อำไพพรจิตไม่งงอืมที่
ค่ะ
ค่ะ
เคยทำมาแล้วหลายเรื่องที่แอนโด่งดังมาอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
อืมก็ก็ได้ตรงนั้นเยอะเหมือนกันเทคนิคอะไรหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะแบบ
อืม
เขาจะใส่ใจในรายละเอียดอะไรแบบเนี้ย ค่อนข้างเยอะเหมือนกันซึ่งหนูก็รู้สึกว่าพอไปถ่ายเรื่องอื่น ได้ได้จากตรงนี้ด้วยอืมใช่ค่ะ
ไปใช้ต่อได้ คือพี่แอลกับแอนก็จะเป็นคนละสไตล์คือพี่แอลเขาจะเป็นแบบคือผู้กำกับผู้หญิงอ่ะเขาก็จะแบบว่าเป็นเหมือนคนดูละครเขาก็จะแบบ
ค่ะ
เขาก็จะแบบ เหมือนแบบดูแลตรงหมากหนักหน่อยดูแลความเป็นผู้ชายทำไงให้มันเท่ให้มันดูดีให้มันอะไรเงี้ยส่วนแอนก็จะมาประกบคิมเหมือนแบ่งกันดูแลลูกสองคนอะไรเงี้ยตัวเองก็ต้องทำไง
อืม แอน <laughs> ต่างมีลูกของของเป็นตัวเองเป็นของของแต่ละคนอ่า
ของตัวเองแบ่งหน้าที่กันบอกพี่กันพี่ดูหมากไปนะแอนจะดูคิมอะไรอย่างเงี้ยก็คือก็แบ่งหน้าที่กันเพราะว่าต้องช่วยกันอะไรเงี้ยว่าแอนก็จะแบบมายุ่งกับคิมเยอะกว่าหมากอะไรเงี้ย
อืม อืม แต่ว่าแอนก็มีส่วนในเรื่องในเรื่องของ acting design ท่าทางหรือว่าการแสดงด้วย
ไม่ไม่ไม่นิดหน่อยเนาะแอนไม่ได้ไปยุ่งตรงนั้นเลยส่วนใหญ่เป็นพี่แอลหมดเลยค่ะ
อืม อืม
แอนแค่มาไกลๆบางอย่างที่แบบ
ใช่
เทคนิคบางอย่าง
บางอย่างอะไรเงี้ย
เพราะว่าพี่แอนกับพี่แอลเขาจะทำการบ้านคือลึกกว่าเราเยอะเหมือนกันเพราะว่าเราจะเราจะแค่อ่านอะไรอย่างเงี้ยแต่พี่แอนกับพี่แอลคืออ่านทั้ง backward forward เลยทุกอย่างคือจะจะจะเข้าลึกถึงมากกว่าอะไรเงี้ยพี่แอน
ทุกอย่าง
อืม
เขาก็จะให้คำแนะนำอะไรที่เราอาจจะมองข้ามไปตรงนั้นอะไรเงี้ยอืม
อืม มาถึงวันนี้ละครออกอากาศไปแล้วพอใจสมใจกับนักแสดงนำอย่าง Kimberley กับหมากแค่ไหน
คือแอนเนี่ยพอใจตั้งแต่วันแรกที่เขาทำงานให้แอนแล้วตั้งแต่เขาปลอม
ค่ะ
โอ้
ตัวเป็นมอนทาตอนนั้นนะคะที่เป็นคนใช้อะไรเงี้ยแอนรู้สึกแล้วว่าเออแอนไม่ห่วงแล้ว cast นักแสดงแอนเนี่ยเอาอยู่หมดหมายความว่าทุกคนรับหน้ารับผิดชอบ
ค่ะ
part ตัวเองได้ดีมากๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ส่วนละครจะเป็นยังไงจนถึงจบอะไรเงี้ยมันอันนั้นมันเป็นความรับผิดชอบของแอนแล้วที่แบบแอนต้องดูแลไปจนจบว่าท้ายสุดสิ่งที่แอนเลือกสิ่งที่แอน
อืม
direction ของแอนเนี่ยมันจะถูกใจคนดูประมาณไหนอะไรเงี้ยคือทุกคนก็ทำหน้าที่ของเขาดีอยู่แล้วอะไรเงี้ยแอนก็ happy ของแอนแล้วก็แล้วก็ก็ก็อยากให้ทุกคนแบบเออแบบให้กำลังใจสำหรับเรื่องแรกของเราอะไรขอให้เราแค่สอบผ่านแต่อาจจะยังไม่ได้คะแนนที่ดีมากไม่เป็นไรอะไรเงี้ยก็ค่อยๆสะสมความรู้ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม อ่ะแอนถ้าพี่จะถามว่าทำอะไรบ้างนอกจากอ่ะดูแลน้องคิมนู่นนี่นั่นในกองถ่ายเป็นผู้จัดน่ะ
ผู้จัดทำทุกอย่างอ่ะ
การเป็นนักแสดงเราดูแลตัวเอง
อืม
ดูบทท่องบทของตัวเองคนเดียวดูแลรับผิดชอบคนเดียวแต่ทั้งกองถ่ายเราต้องแบบดูทุกรายละเอียดหนักหนาสาหัสขนาดไหน
ค่ะ ค่ะ อืม <laughs> คือดูทุกอย่างจริงตั้งแต่
อืม
เลือกนิยายทำเรื่องย่อวางตัวละครคุยกับคนเขียนบทแล้วก็ตรวจบทจนส่งบทให้คนกับผู้กำกับทีมงานก็ต้องมาดูลุคนักแสดงดูว่าแต่ละคนจะต้องแต่งตัวยังไงไม่ให้ชนกันอะไรอย่างเงี้ยนี่คือหมายถึงตั้งแต่เริ่มต้นนะคะแล้วเสร็จก็ต้องมานั่งดูว่าทุกคนไปตามทางที่เราวางไหมก็ต้องมาคุมฝ่ายเสื้อผ้าอีกทีนึงว่าฝ่ายเสื้อผ้าแอนก็จะเป็นเด็กรุ่นใหม่ที่แบบ
อืม ค่ะ ค่ะ
มีความซุกซนในการแต่ง แต่ว่าจะเรื่องความต่อเนื่องก็จะอาจจะยังให้น้องเขาจะต้องใช้ประสบการณ์อะไรเงี้ยเราก็ต้องคอยไปประกบไม่อยากให้มันโดดไม่อยากให้มันผิด character อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ส่วนในเรื่องของหน้าผมคิมอะไรอย่างเงี้ยเพราะคิมจะมีอะไรบางอย่างที่คล้ายแอนรูปหน้าที่เป็นลูกครึ่งเหมือนกันถ้าเจอผมที่แบบปราบเซียนก็ตายเลยอ่ะใช่ไหมคะเราตายมุมนี้เราตายอะไรเงี้ยเราก็ต้อง
อืม อืม <laughs> แล้วก็มีมุมสวยและมุมไม่สวยบ้างอะไรบ้างค่ะ
ช่วยกันดูแล้ว ใช่แล้วก็มีมุมมุมมุมอับของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแอนทำทุกอย่างแล้วแม้กระทั่งแบบ
อ่ะมุมไหนคิมสวยและมุมไหนไม่สวย
เขาจะมีมุมด้านแอนจำซ้ายขวาไม่ได้แต่ถ้าดูในกล้องเราจะเขาจะมีอยู่ด้านหนึ่งที่มันจะดูเรียวแหลมๆใช่ค่ะ
น่าจะฝั่งนี้ค่ะ
อันนี้คือมุมอะไรมุม
อืม
มุมขวา
มุมขวาค่ะ
มุมขวานี่คือจะสวย
อืม ค่ะเขาจะมีมันจะมีความเรียวเรียวกว่าอีกด้านหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อืมค่ะ
แล้วก็คิมเป็นคนที่ต้องมีอะไรมาละละแถวแถวนี้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยคือเปิดบทก็ก็ต้องต้อง
อืม คือต้องเบา
ต้องเบาอะทุกอย่างต้องเบาเส้นต้องเบาเคลอต้องเบาอะไรอย่างเงี้ยหนักๆแล้วเขาจะดูดูแข็งไปอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles>
อืมทุกอย่างมี
ค่ะ
อืม
เทคนิค
ใช่หรือบางทีแบบชุดเสื้อผ้าที่เป็นคนใช้บางครั้งเราจะให้เขาเป็นคนใช้จริงๆดูดูดูคนใช้ดูแม่บ้านเราสมัยนี้เขาไม่ได้แต่งตัวแบบผ้าถุงจูงกระเบนอะไรอย่างสมัยนั้นแล้วนะทุกคนก็แต่งกันเหมือนพร้อมจะไปเดินห้างได้อะไรเงี้ยเราก็ต้องเลือกอะไรที่มันยังมีความเป็นแม่บ้านเป็นคนใช้แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องเข้ายุคเข้าสมัยก็ต้องไปเดินแพลทินัมเองอยู่ช่วงหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ อืม
ไปจิ้มว่าเออเอาอยากได้ประมาณเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้เดินบ่อยนะคะเดินให้ทางทีมงานรู้ว่า เราชอบแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะได้ทำตามที่เราเราบอก location ก็ดูเอง
อืม ทุกอย่าง
ทุกอย่างอะไรเงี้ยค่ะ
ทำเองหนักหนาสาหัสกว่าตอนเป็นนักแสดงเยอะ
มากแต่ว่าสิ่งที่ได้มามันเป็นความรู้ค่ะมันเป็นความรู้ที่เราแบบโตขึ้นแล้วมันทำให้แอนนิสัยดีขึ้นในเรื่องวินัยการทำงานตรงที่ว่าสมัยก่อนแอนเป็นแค่นักแสดงที่เล่นปกติแอนก็จะมีงอแงอะไรของแอนบ้างเวลาไปไปรับจ้างเล่นน่ะเมื่อไหร่จะกลับบ้านน่ะไม่อยากเปลี่ยนชุดเยอะเลยอ่ะเมื่อไหร่จะเสร็จอ่ะยอมทุกอย่าง
ค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้ล่ะ
<laughs> กองกี่เพ้านี่ทำงานแกนสบายเลยอ่ะ
<laughs> สบายเลย
อืมเพราะว่าแอนความรู้สึก
ตัดภาพไปจากเมื่อก่อนกับอดีตนี่ต่างกันเหมือนกัน
ต่างกันบ่นน้อยลงอะไรเงี้ยเราก็ให้ความร่วมมือเยอะขึ้นเพราะว่า
ค่ะ <laughs>
มีอยู่วันหนึ่ง <laughs> มีอยู่วันหนึ่งแบบตื่นสายกองกี่เพ้า สายไปสองชั่วโมง
ค่ะ
ไปกองทุกคนก็รอเราแล้วก็เฮ้ยรู้สึกเสียใจมากไปเราเป็นโตแล้วมันมาสายอะไรมันน็อกไงฮะ
อืม
เช้าวันรุ่งขึ้นพี่หมากก็สายเหมือนกันสองชั่วโมงกำตามทันเดียว <laughs> บอกว่าคือ
<laughs> ทำอะไรได้อย่างนั้น
ได้อย่างนั้นเลย
เลย
บอกเฮ้ยเราทำบาปไม่ได้แล้วเราต้องทำแต่ความดีอะไรเงี้ย <laughs> ก็เลยเออเออว่าเดี๋ยวนี้กรรมมันออนไลน์มากมันเดี๋ยวนั้นเลยอะอะไรเงี้ย
นะมามาสายเนี่ยเดี๋ยวก็กรรมจะตามสนองเหมือนกัน
กรรมจะตามสนองก็นิสัยดีขึ้นเยอะอะไรเงี้ยเออ
ใช่ไหมก็จะรู้แบบว่ากองถ่ายต้องมารอเรานู่นนี่นั่นหลายอย่างที่เราต้องรายละเอียดแบบว่า
คือ เข้าใจหัวอกผู้จัดเข้าใจมากๆเลยว่ากว่ามันจะมาถึงตรงเนี้ยโอ้โหมันผ่านอะไรคือนักแสดงจะไม่รู้ไง
เข้าใจเลย อืม
ว่าแบบกว่ามันจะมาอย่างนี้ได้นี่มันผ่านมรสุมมาเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วบางทีแบบแม้กระทั่งแบบ โปรดิวเซอร์กองกี่เพ้าอย่างเงี้ยค่ะ นั่งเครียดน้ำตาคลอ พี่ไม่ได้ location เลย ร้องไห้คิวนักแสดงพี่ก็อย่างนั้นอย่างนี้
เราเข้าใจเลยอะ
โหเดินเข้าไปปลอบเลยพี่อย่าร้องไห้เดี๋ยวแอนช่วยอะไรเงี้ยก็เอา location ไปเสนอเขา
อืม
คือช่วยอะไรได้ช่วยอ่ะให้มันได้ผ่านไปอะไรเงี้ยก็ไปยุ่งเรื่องงาน
อืม อืม
production เขาอีกเลย
อืมอ่ะคิมดูพี่แอลเป็นตัวอย่างนะเพราะว่าอีกหน่อยอ่ะหนูอาจจะเป็นผู้จัดอยู่เบื้องหลังบ้าง
โอ้โหหนูเห็นพี่แอนเป็นแบบว่า
โอ้ยเขาต้องเป็นคุณนายนะคะแอนดูจากโหงวเฮ้งเขาไม่มาเป็นยาจกเหมือนแอน ดูอืม
อ่ะถ้าเกิดว่านอกจากปัญญาชนแล้วเนี่ยคิมถ้าเกิดให้เลือกละครรีเมคที่พี่แอนเขาเคยแสดงมาอยากเล่นเรื่องอะไร
พี่รู้เดี๋ยวพี่คิดต่อคิมคิดมาก่อน พี่อยากเห็นคิมเรื่องอะไร
หนูอยากเล่นมีสองเรื่องได้ไหมคะ
ค่ะได้
อืม
อยากเล่นอุ้มรักกับสูตรเสน่หา
อ๋ออุ้มรักอยากท้องในเรื่องอยาก
อ๋อ เดี๋ยวเขาอยากท้อง
ใช่
ท้อง
ก็พูดกับพี่แอลอยู่ว่าอยากทำอุ้มรัก
เออ ภาคสอง
ภาคสองไหมคะ
อ๋อภาคสองนึกว่าพี่กำลังจะบอกอีกสิบปีข้างหน้าก็แล้วกันนะให้ให้คนดูลืมลืมไปก่อนอะไรอย่างงี้อ่ะเป็นเวอร์ชั่นภาคสอง
เออ ลืมไปก่อนอะไรอย่างงี้ เห็นภาค
อืม
ยังไงเป็นลูก
สอง เป็นลูกแอนอีกที
ลูกแอนอีกทีป้าเออ
ตบตีกับแม่อย่างเงี้ย
เออใช่
ที่เราคิดกันไว้คือลูก
ลูกลูกลูก
ลูกเลว
ลูกแล้วใส่ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
เออลูกเลว
แม่ตบ
แอนอยากตีคิม
เฮี้ยวอะไรอย่างงี้
กลายเป็นดราม่าไปเลย
เบอร์ลี่
อย่าเล่นอุ้มรักเพราะ
ค่ะ
ค่ะ
อะไรอะคิม
เพราะว่ามันมันเป็นเรื่องที่เราอาจจะไม่ได้ไม่ได้เห็นกันบ่อยด้วยอะค่ะเรื่องราวมันสนุก
อืม
แล้วเป็นเป็นเรื่องที่หนูติดเป็นครั้งแรกด้วยมั้งคะมันเลยติดภาพ
ประทับใจ
ความแบบเอย
อืม
อืม
ใช่
ประทับใจก็เลยอยากจะเล่นเรื่องอุ้มรัก
ใช่ค่ะ
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งสุดเสน่หา
สุเสน่หา
คุกกุ๊ก
ใช่
อืม
อันนั้นก็เป็นเป็นละครที่ดูแล้วก็ยากนะคะ
อืม
<laughs> ยากด้วยค่ะที่แบบเขาก็เป็นนักแสดงด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมัน
ใช่
อืม
จะมีหลายอารมณ์เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นคุณหนูคือได้แต่งตัวสวยด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืมเป็นสาวไฮโซ
<laughs> ใช่
รวยขี้
อืม
ค่ะ
วีนขี้เวียง
ที่วีนอือฮึ
ค่ะ
อืม
อยากเล่น
อยากแบบนั้นอ่ะแอนมาถึงการเป็นผู้จัดในครั้งนี้เนี่ยเข็ดไหมที่ต้องแบบชีวิตเราโหจากเป็นนักแสดงมีคนมาปฏิบัติพัดวีนะมีคนมาดูแลพอเป็นผู้จัดนี่กลับกันนะต้องมาดูแลผู้คนในกองถ่ายต้องแบบว่าแก้ปัญหาเฉพาะหน้าทุกอย่างทุกเรื่อง
ค่ะ ค่ะ
เข็ดไม่เข็ดคะ
มันไม่ได้เข็ดอะนะคะแต่ว่าเราทำไปแล้วรู้สึกว่ามันมีอะไรก็ไม่รู้อะค่ะพี่พี่แบบว่ามันแบบมันมีเสน่ห์อะไรที่หยุดไม่ได้อะ
อืม
มันต้องทำแต่เรารู้ว่ามันระหว่างทางมันมีปัญหาอะไรเยอะแยะซึ่งแอนก็ต้องต้องตั้งหลักแล้วว่าคนแบบนี้แอนไม่ยุ่งด้วยละอะไรอย่างเงี้ยแบบนี้เราไม่ดีลด้วยเราก็ต้องแบบรู้หลบเป็นปีกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งก็ไม่ได้สิ่งที่แอนเจอไม่ได้ทำให้แอนท้อถอยถึงขั้นต้องแบบโอ้โหไม่หยุดทำไปเลยมันไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นน่ะเพราะในเส้นของการเป็นนักแสดงเบื้องหน้าก็ใช่ว่าจะไม่โหดร้ายการต่อสู้การแข่งขันอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ย่อยเลยอะไรเงี้ยคือเราไม่เราหนีไปไม่ได้อยู่แล้วไม่ทางใดทางหนึ่งแล้วก็มีการแข่งขันในในเวของมันอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นแอนก็คิดว่างานผู้จัดก็จะเป็นงานที่ถ้าช่องอนุมัติให้ทำนะคะแอนก็ยังคงจะทำต่อไปไม่เข็ดนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม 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 อย่างที่บอกว่าแอนก็ได้อะไรหลายๆอย่างนอกจากเป็นผู้จัดเรื่องแรกแล้วยังได้ในเรื่องของที่
ค่ะ
มีความที่เข้าใจคนอื่นมากขึ้น
เข้าใจคนอื่นมากขึ้นใช่ค่ะ
ทำงานกับคนอื่นง่ายขึ้นหมายถึงว่าต้องพบปะผู้คนรู้จักคนเพิ่มมากขึ้นด้วยกับกองถ่ายกับทีมงานทุกคนแต่ละคน
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะให้ Kimberley พูดหน่อยว่าทำไมเราจะต้องดูละครเรื่องนี้ปัญญาชนก้นครัวสนุกขนาดไหนหรือดียังไงคนจะต้องดู
หนูว่าเป็นเพราะว่าทีมงานทุกคนคือเต็มที่มากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นเรื่องที่เราเองเหนื่อยเหมือนกันนะคะกับเรื่องนี้คือเราเราทำกันบ้านแล้วเราก็แบบเต็มที่จริงๆค่ะกับเรื่อง
อืม
อือฮึ
นี้แล้วก็เป็นเรื่องที่ครบรสคือมีทั้งตลกหัวเราะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะไม่ได้หัวเราะมากอย่างที่พี่แอนพูดใช่ด
โรแมนติกดราม่าอืม
ราม่าก็มีคือแบบแล้วก็จะมีคำสอนที่เข้ามาปนกับเรื่องนี้ด้วยค่ะ
อืมเรียกว่าครบรสนะมันก็อาจจะมีแบบคือเน้นไปทาง
ค่ะ
comedy ตลก
เน้นก่อนเน้น comedy ก่อน
ตลกโปกฮาแต่ว่าจะมีแบบว่าดราม่าเหมือนกันมีอะไรให้คิดมีคติสอนใจเตือนใจเหมือนกัน
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็กับกับแอนล่ะทำไมคนจะต้องดู
คือปัญญาชนแอนไม่มีอะไรซับซ้อนเลยค่ะดูแล้วยิ้มจบ
อืม อืม
ถ้าต้องการความสบายใจไม่คิดอะไรมากมาแล้วแบบเลิกงานมาเหนื่อยๆเปิดทิ้งไว้ดู
อืม อืม
Kimberley เฮ้อะทุกคนหัวเราะยิ้มแย้มเห็นตั๊กบริบูรณ์เห็นเออผ่อนคลายแค่เนี้ยแล้วก็กลับไปนอนสบายๆก่อนนอนดู
ใช่
อืม
ปัญญาชนแค่นี้ค่ะค่ะ
แค่นั้นแค่นี้เราก็มีความสุขสบายใจแล้ว
ใช่ค่ะโจทย์แอนนั้นต้องการแค่นั้นค่ะ
ก่อนหน้านี้อาจจะมีรายการหลายรายการแต่เป็นรายการแบบเด็กแต่อันเนี้ยเป็นละครแบบหลังข่าวเรื่องแรก
ค่ะ ค่ะ
กดดันคาดหวังกับเรื่องนี้ยังไง
คือแอนมีความรู้สึกว่าแอนมาอยู่ในสนามรบที่มันสมรภูมิที่โอ้โหแข่งขันกันสูงเพราะเวลาเราอยู่รายการเด็กเนี่ยการรายการเด็กมันจะเป็นรายการเล็กๆที่เราทำของเราเป็นแบบไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย
สบายๆนะมี target ที่ชัดเจนแล้วก็บอกว่าค่ะ
สบายๆ ชัดเจนของเราค่ะแล้วก็ไม่ต้องไปยุ่งกับใครเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอมาอยู่ตรงนี้ก็ยอมรับว่าเราต้องทำคุณภาพให้เท่าเทียมเขาอะ
อืม
เราจะมาแบบจะมาคิดน้อยทำน้อยอย่างเงี้ยไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็ก็เป็นอะไรที่ที่แอนก็ต้องลองดูว่าแอนไปอยู่ตรงนั้นแล้วแอนสู้เขาไหวไหม
อืม
ถ้าไม่ไหวก็จำไว้เป็นบทเรียนแล้วก็แล้วก็ต้องไปเพิ่มความแข็งแรงของตัวเองถ้าไหวก็เออให้คะแนนตัวเองเพราะว่าเราก็ตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมมาถึงวันนี้เราคิดว่าสู้ไหวไหม
ไหวค่ะไหวมันไม่ได้มีอะไรแย่นะทำละครมันคือถึงโอเคสิบอย่างปัญหาในกองที่เกิดขึ้นในหนึ่งวันเนี่ยแต่ถ้าวันนั้นคิมหมากเล่นให้แอนชื่นใจแค่สองซีนในยี่สิบซีนที่ลงไปอะมันลบล้างทุกอย่างที่เราเหนื่อยหมดเลยอะ
อืม อืม
จริงๆนะคะในมันนี่คือเสน่ห์ของความเป็นผู้จัดแอนไม่แอนไม่ไม่ไม่มีความสุขกับการที่ไปนั่งจัดการอะไรไม่ได้สนุกกับตรงนั้นแอนไม่เป็นเรื่องเครื่องคิดเลขกดเงินทำอะไรแอนไม่ได้ชอบนะคะแอนชอบดู acting แล้วแบบว่าอุ้ยอุ้ย happy จบอะไรเงี้ยอืม
แค่เห็นนักแสดงเล่นดี
เล่นให้เราดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่อย่างที่ใจเราต้องการแค่นั้นก็พอ
ใช่ จบเลยแค่นั้นเลยอืม
อ่ะสิบคะแนนเต็มให้เท่าไหร่กับผลงานเรื่องแรกของตัวเอง
คิมนักแสดงทุกคนแอนให้สิบแอนบอกตรงจริงๆค่ะได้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 ตามที่แอนคาดหวัง
ว้ายจริงอ่ะ
มากเราให้สิบ
ทุกคนให้สิบหมดเลยแม้กระทั่งพี่ทุกคนนักแสดงทุกคนที่แอน
ให้สิบหมดเลย อืม
cast มาอะไรเงี้ย
แต่เราพอใจกับผลงานชิ้นนี้มาก
พอใจค่ะแอนว่าสิ่งที่แอนแข็งแรงคือนักแสดงในที่แอนเลือกมา
อืม
ที่เหลือเป็นของแอนหมดแหละ <laughs> การจัดการรสนิยมที่แอนใส่ลงไปในละครอะไรอย่างเงี้ยบทที่แอนคิดของแอนมาแบบอะไรเงี้ยมันก็เป็นแนวทางของเราก็เดี๋ยวลองดูว่าตรงนั้นให้คนดูให้คะแนนละกันว่าแอนควรได้เท่าไหร่ไม่กล้าให้ใช่มันตอบไม่ได้อะเพราะแอนก็ทำไม่ได้ทำดูเองอะ
ค่ะ การจัดการ ไม่กล้าให้คะแนนตัวเองว่าเท่าไหร่ อืม
ทำให้คนอื่นดูเลยต้องให้คนอื่นให้ดีกว่าอะไรเงี้ย
อืมอ่ะก่อนหมดเวลาช่วงแรกถามถึงพี่แอ้วนิดหนึ่งผู้กำกับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เคยเป็นผู้กำกับแอนมาแล้วหลายเรื่อง พอมาเป็นผู้กำกับในเรื่องแรกที่เราเป็นผู้จัดเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ ก็พี่แอลก็จริงๆไม่ได้เปลี่ยนโหมดอะไรกันนะคะก็คือเหมือนเดิมแอนกับพี่แอลก็ดีลกันเหมือนเดิมอะไรเงี้ยแต่ว่าพี่แอลเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างเลือกงาน
ค่ะ ค่ะ
เลือกงานที่เหมาะสมกับเขาอะไรเงี้ยถามว่าโดยปัญญาชนก้นครัวมันก็จะตลกโปกฮาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยังพี่แอนพี่แบบ ขำๆขนาดนี้ไม่ใช่ทางพี่ทั้งหมดนะอะไรเงี้ยคือแต่เขาด้วยความเขารักแอนอ่ะเขาแอนเป็นน้องเขาอะเขาก็เลยแบบเออเรื่องแรกพี่มาช่วย
อืม อืม
คือใจพี่แอลมาด้วยใจมาทำให้อะไรเงี้ยนี่เราก็เลยแบบอ่ะโอเคก็ต้องพยายามปิดบิดปัญญาชนให้เป็นโรแมนติกตามตามทางพี่แอลด้วย
อืม อืม
เพราะเราเหมือนแบบเราต้องไปด้วยกันนะไม่ใช่ว่าแอนจะไปดันทุลังให้เขาทำในสิ่งที่แอนอยากได้แอนอยากกินเค็มอ่ะคุณต้องเค็มให้เราเท่านั้นอะไรเงี้ย
อืม
ไม่ได้แอนพี่ชอบหวานนิดๆอะไรเงี้ยก็ต้องยอม
อืมก็มีการคุยกันต้องจูนกันเหมือนกันในบางเรื่องที่แบบเขาชอบแล้วไม่ชอบหรือเราชอบเขาไม่ชอบ
ต้องจูน ใช่ ใช่ค่ะก็เลยต้องปรับกันแล้วไปด้วยกันก็
อืม
happy ไม่มีปัญหาแอนก็ได้ความรู้จากพี่แอลเยอะค่ะ
อืมอะไรค่ะท่านผู้ชมเวลาของเราในช่วงแรกหมดลงแล้ว เราคุยเรื่องปัญญาชนก้นครัวมาอย่างเยอะแยะมากมายนะพูดถึงบรรยากาศในกองถ่ายพูดถึงนู่นนี่นั่นมากมายเดี๋ยวช่วงต่อไปของรายการนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เราจะมาพูดถึงเรื่องละครเรื่องใหม่ของแอนว่าจะมีเรื่องอะไรในฐานะเป็นผู้จัดรวมไปถึงผลงานของน้อง
ค่ะ
Kimberley ด้วยค่ะสักครู่เดียวค่ะ